สวัสดีครับวันที่ สิบหก เดือนเมษายนวันนี้พามาดู วังเก่าของ เจ้าชีวิตของนครจำปาสัก คือวังของเจ้าบุญอุ้มนะครับ ซึ่ง ที่ศึกษามาคือยังสร้างไม่เสร็จ เดี๋ยวพาเข้ามาดูครับ แต่ว่าที่เห็นนี่เขาชาวบ้านเขาเอาวัวมาผูก แล้วก็มีเลี้ยงแพะเลี้ยงอะไรข้างบน แต่ดูบรรยากาศเนี่ยน่าขนลุกพอสมควรฮะ ค่อนข้างจะเก่าแล้วก็ พวกประตูหน้าต่างนี่ยังเก็บไว้เหมือนเดิม นี่ก็หลายปีฮะตั้งแต่เปลี่ยนการปกครองมา นี่คือประตูหน้าต่างฮะ เห็นกระเบื้องกระโล่อะไรยังครบสมบูรณ์ฮะ แต่ว่าไม่มีใครใช้ประตูยังเปิดอยู่ พาเดินไปดู คือพวก ประตูหน้าต่างนี่มีการแกะสลัก เป็นรูปดอกไม้ ส่วนข้างในนี่จะไม่เข้าไปนะฮะ เดี๋ยว พาส่องดูเฉยๆเป็นอย่างนี้ฮะ หน้าหวาดเสียวใช้ได้เหมือนกัน ตรงระเบียงครับ ถ้าใครชอบถ่ายรูปสไตล์ บ้านโบราณเนี่ย ตรงนี้ ถือว่าสวยทีเดียว ได้หลายรูปเลยแหละ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปข้างบน เดี๋ยว ไม่อยากใช้เวลานะ เมื่อกี้เห็นเด็กเดินออกมาจาก ดาดฟ้า ก็เดี๋ยวจะขึ้นไปด้วย เป็นบันไดฮะ สร้างไม่เสร็จ นี่คือเป็นวังเก่านะฮะ วังของราชวงศ์ จำปาสัก เดินต่อขึ้นไปได้ครับ ก็เป็นปูนเป็นอิฐที่ใช้ เป็นกรวดนะฮะข้างบน อ่าอันนี้มันเป็นเหล็ก เก่าอ่า ผมอยู่ชั้นบนแล้วฮะ จะมองเห็น ภูเขา ตรงนู้นเป็นภูเก้าฮะ เป็นสายภูเก้า ย้อนไปถึงอ่าภูมะโลงเนาะ นี่เป็นทุ่งนาแล้วก็หนองน้ำ ฝั่งนี้มีช่องเปิดไว้ ไม่รู้เดินลงไปได้หรือเปล่าได้ครับ เดี๋ยวผมเดินไปฝั่งนี้ด้วย มีคนมาเขียน ลายเพ้นอะไรนะ ก็มีการทำอิฐ นี่น่าจะเป็นรุ่นหลังละ เดินไปตามห้องต่างๆมี พวกมือบอลมา ฝั่งนี้เป็นลูกกรงพังไปหมดละ นี่ก็เกาะ โอเคครับแค่นี้นะครับเดี๋ยวลงไปแล้วครับ วังเวง